พี่น้อง นี่แต่อวบอวบ คุณน่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ว่ามึงสิเอาใส่สายว่าซั่นข่อยก็สิถอดเสื้อใส่คือเก่าซั่นเนาะ ลงช่วงแล้ว ข่อยยอมหนาวบ่ พี่มันเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ อวบอวบอันอัน โอ้โทษ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวข่อยสิพาย่างเบิ่งนั่นตา อืม พี่ มันหลายอีหลี พี่ เดี๋ยวเด้อ บัดนี้สิบ่เก็บแล้วเด้อแต่ว่าสิพาย่างเบิ่งซื่อ เพราะว่าบ่มีหม่องใส่อีหลี พี่เฮ็ดโอ้ย เวทกันน่ะเลี้ยง ว่าสิบ่เก็บดอกมันงาม แว่นตาแว่นตา พี่พี่น้อง ข่อยเอาใส่กระเป๋าเป้ข่อยมูเจ้ายาดาข่อยเด้อ <laughs> เฮ้ยเนาะ มันใหญ่ไหมข่อยสะอ่อนไหม เยอะแยะพุ่นน่ะเห็นบ่ ข่อยสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ จังสิจังสิข่อยสิเอาอยู่นี่ นี่ เวทกัน I only shoot the big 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 one ฮะ พ่อใหญ่กับไพ่กระเป๋าล่อละ ล่อตัวเต็ม จนบ่มีหมองสิใส่ละแล้ววะ เห็นนะเห็นไหม เฮ้ย ให้พ่อยางไปใส่กับพ่อตาเหียดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ถ้าใจเบิ้งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ five minutes five minutes หาอันที่อีกแล้วกู ขี่ตัวพ่อใหญ่อีกแล้ว Snot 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 เอาข่อยมาปล่อยไว้ผู้เดียวข่อยก็มาได้นี่พ่อใหญ่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเก็บบ่หมดดอกพี่น้องโอ้ I want you to look around here wait เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่เห็น เห็นนะ ว่าก็จะเก็บอันนี้กัน มันงาม Yeah, I I I pick here then we go. Okay okay. เป็นไงวะมึงสิเก็บหยังแต่มึงเก็บกองไว้กับ บ่ทันได้ใส่อยู่แล้วว่ะแม่นความเล่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงามๆแล้วกำลังออกงามๆหม้องนี้ตะกี้ข่อยอั่น บ่ได้มาฟังนี่เนาะข่อยก็ข้าวแต่ฟังพุ่น เก็บก็บ่หมดแล้วมาพอนึงมาพออั่นกลุ่มล้านดอกอีกบัดนี้พี่น้อง เออ บ่ได้ลงมานี่ อันนี้ก็ฟังเดียวก็ล้านดอกจ้ะแต่ว่าหัน ยับขึ้นมาอีกจักน้อยเราหม่องจอดรถนะคะ เฮ้ย เว้นแต่คุณนะป้าดพี่น้อง โอ้โอ้แต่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  คุณนะ เปิดมาสะอ่อนเห็ดแต่ เฮ้ยโอเคนะจ๊ะ พี่ ได้เก็บหมองนี้ให้พี่น้องเบิ่งกัน ก็สิเมื่อแล้วบัดนี้เฮ้ย เห็ดอีหยังก็จะมาโพดมาโพด I cannot hear that darling. I pick here แล้วก็สนอดละ พี่น้อง ข่อยว่าสิเศร้าไทย ข่อยอดบ่ได้พุ่นน่ะ เฮ็ดดอกใหญ่ดอกงามหลาย พ่อใหญ่ก็ห้องมาเอิ่นสามดอกอะ มันสิบ่มีหมองใส่นี่เด้นี่เด้อยู่ มีมันบ่เกินความสามารถข่อยดอก เห็นบ่ เห็นบ่ ได้ใหญ่ๆอวบๆที่แรกว่าพ่อใหญ่เอาถังมาแล้วสิลงมานี่ ไปพ่อมองหัน ก็เสียดายอีก นี่ก็ได้ เร่งอีหยังข่อยดอก เนาะพี่น้อง เขาก็จะเก็บอยู่เนาะ เขาก็ย่านแต่ข่อยบ่มีหมองใส่ ข่อยสิถอดเสื้อนี่ละใส่ ข่อยยอมหนาวข่อยบ่ตื่นเต้นดอก โอ้ยพี่น่ะ เฮ้ย เฮ้ย ป๊าด พุ่นน่ะ งามคักงามเนี่ยเออ พี่น้อง นี่ อัน วางหันว่าสิเมื่อย่างมามาเห็นซุมนี้อีกเสียดายจ้ะถอดเสื้อใส่เลยจ้ะ แบบเดิมเหมือนเดิม นี่นะจ้ะมันดอกใหญ่ไหมก็สิเสียดายเฮ้ เห็นบ่ เฮ้ เฮ้ เฮ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่สตูละนะ Det är jättestora ring. เฮ้ย แต่เจ๊ข่อยเมื่ออยู่พ่อใหญ่เอ้ย ก็เสียดายอยู่ อ่ะ เฮ้ นั่นจ้ะ เอาอีกจะคลิปกันนะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นคลิปต่อเลยนะพี่น้องเด้อสวัสดีอีกรอบโอ้โทษโทษ สวัสดีอีกรอบเด้อจ้ะ <laughs> คลิปต่อนะจ๊ะคลิปต่อว่าสิเมื่อแล้ว มันเจอ โอ๊ตบ่ได้อีก พ่อใหญ่ก็ย่อมเขาแล้วพ่อใหญ่ก็ได้ กูย่อมมึงเลยพ่อใหญ่ว่า หัวขวนเลยว่าหั่น มึงสิเอาเมื่อเรื่องใดสันเออข่อยมีปัญญา หิวก็แล้วกันข่อยว่าเนาะพี่น้อง ถ้าก็เอาไปพึ่งไว้ ให้น้ำมันสะเด็ด ให้น้ำมันออกถ้าจะตัดขาเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันบ่ได้ตัดยากโอ้ยเสียดายขา บ่ได้ตัดยากดอกเพราะว่าอัน มันนั่นมันหักออกจากกันแล้วนี่มันหักไว้ นี่น่าจะ นี่พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ กองไว้กันเดี๋ยวเสือ ยกเสือมาใส่ งามงามงาม เฮ้ โอ้ยตาย สวรรค์เห็ดเถอะวะ เจ้าเห็นบ่ แต่ว่าช่วงนี้มันอยู่ในน้ำ โอ้ย ขี้โมกขี้โมกขี้เมือกเริ่มมาแล้วพี่น้องเลย เห็ดกระไรอุบาทอุสเอ้ย สิเมื่อก็เมื่อบ่ได้โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่นะ พี่นะ โอ้ย <laughs> Vänta med mig หน่อย Jag sluta nu. Sluta, sluta นี่พี่น้องสิเมื่อเฮ็ดก็หลายหลายพุ่นน่ะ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 เห็นบ่พุ่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเด้อพี่เฮ้ยเฮ้ยก็จะอุ่นอัวเนาะพุ่นไปทางหน้ากันหลายอีกพุ่นไปพี่น้องพี่พี่โอ้ยตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บอีกจักหน่อยกันเฮ้ยแท็กแท็กจักก้าหน่อยเดอีเพียแล้วกาแฟดิกแล้วมาวันวิดีโอเพียดิกแล้วดาลิงทอเมทอเมจักกะมินจักกะอะได้ฟิแฟดิกเลยวีโอกแฮมบอกคนใหญ่เอาเสือมาใส่ก็คือเต็มไอ้เก็บหมดนี่ก็ก็คือเมื่อมันเก็บบ่ไหวดอกหันซ่าสิมาเก็บเอาแห้งแห้งย่างแห้งเห็นนะพี่น้องอ๋อแห้งย่างแห้งเห็นบ่หมดจ้ะเก็บหมดมือก็บ่หมดมันรถกระบะหนึ่งพุ่นละกระบะใส่ท้ายกระบะโอ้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 
I see.
อ่ะพี่ก็ย่ำปลาไหมหน่อยสิ
Yeah.
<laughs> พ่อใหญ่บ่เอาพ่อใหญ่บ่บัวว่าซั่นเน่ซั่น
You have enough now.
แน่ไอมีนหยุดย่ำปะทออีจักกะ
Yeah.
โอ้บ่ซอยเลย <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ใจดำมากอ่ะกูชวนมึงเมืองบ่เมืองกูบ่ซอยมึงแล้วนะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวแฟได้หาพี่โอเคแฮมแล้ว
Det är färdigt nu.
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเด้อ Jättemånga เนาะ ระเรง
Ja, har du, har du väldigt stor jacka?
อ๋อ
Ja.
<laughs> อ๋อโอเคพี่น้องพูดนะโอ้ยปลานี่หลายคักหลายเนี่ยพูดนะพูดนะเห็นบ่พูดนะเนาะเก็บหมดบ่เป็นพี่น้องพี่พี่โอ้ยพูดให้มันเจ้าเบิ่งเก็บหมดบ่เป็นจ้ะเนาะพี่นะโอ้ยพูดนะโอ้โอ้โอ้แม่นหมดนะมันน่ะ หลายคักพี่น้องมีแต่บาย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 บ่เมื่อจักเถี่ย พ่อใหญ่กะ จนบ่ซอยละพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่าบ่ซอยคือซั่น บ่ซอยเขาก็สิเก็บห้องข่อยกองไว้เขาสิไปเอาแนวมาใส่ โอเค เนาะพี่น้อง เก็บง่ายๆเพราะว่ามัน มันอันนี้ มันแข็ง มันเก็บง่าย อันนี้ก็คลิปใหม่อีกเด้อนี่เด้อ ว่าสิบายแล้วก็บ่บายดอกข่อย หลายสะอ่อน คลิปใหม่คลิปใหม่ ขอขออีกจะคลิปนะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งให้สะใจกัน เฮ็ดหลายคักหลายเนี่ย พ่อใหญ่โมโหแล้วมั้งเนี่ย มีแต่ว่าสิเมื่อสิเมื่อบ่เมื่อ <laughs> โอเค Vänta lite, jag, jag färdig här. hundra procent färdigเลยโอเค Inga merเลย เออ hundra procent vi åker hem. Jag plockar inga mer. เนาะพี่น้อง ไอ้ห่านี่ตัวตะกูแต่ว่าก็ได้วะ เอ้ย เดี๋ยวเด้อ เฮ้ยพี่ เอามันนี้กันให้สะอ่อนทั้งเสียดายทั้งสะอ่อนโอ้ย อ๋อแว่นตา พ่อใหญ่ว่าสิกะกะกะใส่บ่ได้ละเต็มแนวซั่น โอ้ยตายตายตาย มากับไผบ่มามากับคนบ้าเห็ดเนาะเจ้าพ่อใหญ่เอ้ย บ่มีคำว่า บ่มีคำว่าพ่อเด้องานนี้ เมืองพอไม่เคยมี มีแต่เมืองพลคือเพิ่นว่า เห็นนะพี่น้องเห็นบ่ สะอ่อนว่ะ โอเคขอไปเอาเสื้อมาใส่กันจ้ะ โอ้ย เนาะพี่น้องพ่อใหญ่ว่ามึงแน่ใจบ่ว่ามึงสิกลับบ้าน แน่ใจเก็บตรงนี้ก่อนเลยว่าสิ นี่ เก็บตรงนี้แล้วกลับไป ไปเอาซุ่มเฮาเก็บไว้ก่อน กับเมื่อเลยเพราะว่ามันมืดแล้วบ่เมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้ นี่ เนาะพี่น้อง <laughs> ป๊าดข่อยบ่ทันกินข้าวเด้อพี่น้องข่อยสิบอกให้ฟังเด้อ ข่อยบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่เดี๋ยวแอแต่อินแต่อีดอก
Nej, men han har time.
<laughs> เดี๋ยวจะลองถามหมู่พี่ก้อยเบิ่ง เพิ่นนั่น หันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานที่ชวนเพิ่นมานะจ๊ะ นี่ โอเคนี่พี่น้อง งามคักบ่ แห้งสิเมื่อแห้งหลายค่อยแห้งสะอ่อน บ่ได้เมื่อจักเทื่อ เนาะจ้ะ พี่ เพิ่นน่ะเห็นบ่ สงสัยบ่ได้เก็บดอกซุมนี่เดี๋ยวจะไป เอาซุมที่เก็บไว้ใส่เสื้อพอแล้วพ่อใหญ่ดา <laughs> เดี๋ยว ไป แป๊บนึงหามเสื้อไป ใส่เห็ดกัน โอ้ เอากล้องไป เป็นไปทั่วแล้วไปนี่ โอ้ยอยากหันก็หันกล้องก็ได้ เก็บมันพี่น้อง เห็ดหิมะเก็บมันก็เห็ดเอ เก็บมันก็เห็ด บ่บ่หิมะอีกนะจ๊ะ เพราะว่ามันแข็ง <laughs> ดึงเอาดึงเอาเลือด ขี้ดินก็บ่ขึ้นมาน้ำลายนะจ๊ะ โอ้ย หัวตะยองมันหัน นี่พี่น้องเห็ดของเราวันนี้ แล้วก็ จะถ่ายรถอีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถ่ายรถ ถ่ายรถต้องให้พ่อใหญ่เปิดเพราะว่าถ่ายรถมันพังนะจ๊ะ ไอ้น้ำคำมันเสีย <laughs> ให้พ่อใหญ่เปิดเพิ่นนะพ่อใหญ่เอาผ้าใส่ให้ย่างดีเลยเห็นไหมพี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวมันตา นะ อ่า
Take photo over there.
อ๋อมันตาพ่อใหญ่อยากให้เบิ่ง ว่า น้ำแข็งมันนั่น โอ้ยพระเจ้าเบิ่งบ่ทันได้เคิงปลาอยู่พี่น้องเอ้ยอืม เพิ่นน่ะ เนาะ ว่าได้เคิงปลาอยู่กับพ้องกัน อ่า แล้วตั้งใกล้ๆกันก่อนก็สิถ่ายรูปให้พระเจ้าเบิ่ง เอ้ยเนาะเนาะเนาะแม่ยายสอนกับพ่อใหญ่สอน แม่ยายสอนกับพ่อใหญ่สอนเพิ่นมาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็นน่ะเห็นน่ะ ฮะ ฮะ รวมเห็ดของ มื้อนี้นะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เมื่อแล้วนะดาลิง ฮ่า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  บายบาย บายบาย
Bye bye.
บายบายจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า